งานนี้เป็นงานเทศกาลอาหารจากครัวคุณต๋อยนะครับมีมากกว่า ห้าร้อย เมนูจาก หกสิบ ร้านค้ารสชาติดีทุกร้านเลยนะฮะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตัวแตกนะครับผมตอนนี้ที่นี่แบบคิวยาวมากคิวยาวสุดในทุกร้านในนี้นะครับนั่นก็เลยมาเปิดเป็นร้านแรกเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าร้านนี้เป็นยังไงนะฮะต่อคิวก็ยังไม่รู้ว่าขายอะไรนะฮะต่อคิวไว้ก่อนคิวยาว
ของหมดแล้วอะพี่นัท
เฮ้ยแล้วเราจะกินอะไรอ่ะไปไม่หมดแล้วอ่ะทุกคนรอรอบต่อไปเคลียร์คิวเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ ไม่ได้ไม่ได้คิวยาวต้องต่อเอาไว้ มันคือขนมสาลี่แม่จำเนียนนะฮะสามถุงหนึ่งร้อยบาทเคยทานไหมครับ
เคยทานค่ะ
อร่อยมากเลยใช่ไหม
อร่อยมากค่ะ
มันมีแบบกี่สีฮะสามสามอันใช่ไหมครับ
มีเผือกมีมันม่วงก็มีมะพร้าวค่ะใช่
อ่า หรือชอบอันไหนสุดป่ะครับ
ชอบเผือกค่ะ
ชอบเผือกเห็นงานนี้ได้ไงครับทำไมถึงมางานนี้
ดูทีวีออก
อันนี้แบบรอนานไหมครับว่าเขาจะมารอบต่อไป
ประมาณสิบห้านาทีค่ะ
ห้านาทีแสดงว่านี่เป็นแฟนตัวยงนะฮะรสชาติเป็นไงครับ
ก็หวานหวาน
นุ่มๆหวานๆเดี๋ยวผมลองกินดูโอเคขอบคุณครับ
คนนี้ต้องให้เขาแบบใช่ไหมจัดไปเลยนะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเขาจะแบบโอ๊ยไม่คิวแน่นมาก
โอ้
วันนี้แบบตัวมายังไงถึงมาเที่ยวในงานครัวคุณต๋อยยกทัพคะ
แบบ มาลองชิมเห็นมีร้านเยอะ
อ๋อ
หกแบบหกสิบร้านเลยอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อ๋อฮะวันนี้วันแรกเดี๋ยวงานของเราอยู่ถึงวันที่ สิบแปด เลยทีเดียวบ๊ายบายนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะไปกดไลค์ตามในเพจขอบคุณคุณนัทมากนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเขาเก่งมากเลยเขาตัดแบบเป็นชิ้นๆพอดีคำอ่ะแล้วก็ใส่ถุงเอาอย่างละอันนะครับเป็นมะพร้าวกับใบเตยเดี๋ยวนี้มีอีกไหมครับเนี่ย
เผือกมันม่วงแล้วก็สตรอเบอรี่มาอีกค่ะ
อ๋อ
ยี่สิบนาทีค่ะ
รอบหนึ่งมันใช้เวลานานใช่ไหมครับ ครึ่งชั่วโมงเพราะมันต้องแบบ ต้องนึ่งใหม่ๆขอบคุณครับได้มาแล้วอืม
เป็น เอฟ ซี อยู่นะ
หอมมากทุกคนเดี๋ยวเรากินใบเตยก่อนแล้วกันเป็นร้านที่ฮอตสุดในย่านนี้ดูดิดูคิวตอนนี้คิวแบบถ้ารอรอบต่อไปก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วอ่ะ อืม
เป็นไงบ้างครับ
อืมอร่อยอ่ะให้ดูเนื้อเนื้อมันแบบนุ่มฟูเบามากเลย อร่อยนะครับไม่หวานเกินไปเนื้อนุ่มเหมือนแบบกินสำลีอยู่อะ คุ้มแล้วที่ต่อคิวมาร้านนี้ร้านเดียวก็พอกลับบ้านได้เลย
ยังยังยังเหลือร้านอีกเยอะเลยครับ
เดี๋ยวนี้เราจะออกมาทั้งก้อนเพื่อคุณผู้ชม นี่ อืม อืมเป็นแบบนมนมฮอกไกโดนะฮะผ่านร้านนี้อย่าลืมมาแวะได้เดี๋ยวต่อไปเราไปของอันนี้มันคือของคาวหรือของหวานของหวานใช่ไหมทำไมเรากินของหวานก่อนเราต้องไปกินของคาวก่อนสิไปเราไปหาของคาวกินกัน เป็นร้านเต้าหู้ทอดแล้วก็เผือกทอดนะฮะเจด้วยใครกินเจมากินได้โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะขอบคุณนะครับอันนี้ร้านเต้าหู้ทอดแม่โอเล่อันนี้เป็นเต้าหู้แล้วก็เผือกแต่ดูจากภายนอกแล้วเขาอ่ะไม่ได้ทอดร้อนๆนะฮะเดี๋ยวลองดูว่ามันจะอร่อยไหมนะครับอันไหนเผือกไหนเต้าหู้ก่อน เดี๋ยวชิมเต้าหู้ก่อน อืมหอมเหมือนกินนมถั่วเหลืองเลยอ่ะขนาดไม่ได้ร้อนนะลองเผือกหน่อย อืม อืมเผือกเนื้อแน่นนะครับแล้วซอสเขาว่าอร่อยมากหอมถั่วซอสดีตอนนี้ผ่าน อืมเผือกดีเขาพูดดีป่ะเราต้องกินทั้งหมดประมาณห้าสิบล้านวันนี้ ลูกชิ้นปลาน่ากินอ่ะลูกชิ้นปลาที่เด็ดยังไงครับ
เด็ดที่เนื้อปลาค่ะ มันจะมีความเด้งๆไม่มีแป้งค่ะ
อืมผสมแป้งไหมน้อยไม่มีแป้งเลย
อันนี้เนื้อปลาล้วนๆเลย
เอาที่หนึ่งครับ ขอบคุณนะครับ เต็มไม้เต็มมือไปหมดเรามาแอบกินข้างหลังดีกว่า เรียกว่ามันนุ่มเด้งมากเลยนะ อืม อร่อยมากเลยอ่ะลูกชิ้นเนื้อเด้งไม่มีแป้งน้ำจิ้มอร่อย อืมเราซื้อได้นะครับแนะนำไปเราไปกันต่อ
เป็นไรครับ
เผ็ดเมื่อกี้น้ำจิ้มแซ่บมากขนาดบอกเขาเผ็ดน้อยนะเราก็เลยมาต่อกันที่ขนมหวานอีกแล้ว เป็นไอติมโยเกิร์ตนะครับ ร้าน Hello Yogurt อืมโยเกิร์ตเนื้อแน่นรสชาติดีนะครับ หายเผ็ดแล้วตอนนี้รู้ป่ะลืมอะไร
ลืมอะไรครับ
ลืมแบบเปิดรายการจริงๆจังๆยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตัวแตกนะครับใครที่ยังไม่กด Subscribe ให้นั้นนะครับอย่าลืมกดด้วยนะครับช่อง eatguide แล้วก็ช่องนัทอภิวิทย์นะครับหลายคนคงงงว่าตอนนี้นัทอยู่ที่ไหนนะครับนัทอยู่ที่ศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด นะครับผมที่อโศกนะฮะแล้วก็งานนี้เป็นงานเทศกาลอาหารจากครัวคุณต๋อยนะครับมีมากกว่า ห้าร้อย เมนูจาก หกสิบ ร้านค้าแต่ร้านเนี่ยเด็ดมากๆเลยที่นัทกินมาสี่ร้านแล้วอ่ะคือเด็ดทุกร้านเลยนะครับตั้งแต่แบบไอ้ขนมสาลี่เผือกทอดลูกชิ้นแล้วก็ด้วยโยเกิร์ตแล้วก็ที่นี่เนี่ยมีสามชั้นนะครับคือชั้น M G แล้วก็ แอล จี นะครับคือวันนี้ไม่น่ากินหมดอ่ะ อิ่มแล้วเอาจริงอิ่มแล้วคือเมื่อกี้ซัดลูกชิ้นปลาไปหมดแล้วทุกคน มีห้าสิบล้านแต่เรากินไปสี่ สี่จากห้าสิบไม่ได้วันนี้เราต้องสักสิบล้านเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้น M กันว่ามีร้านอะไรน่ากินบ้าง คนเยอะมาก คนเยอะกว่าข้างล่างอีกอ่ะทุกคน ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าจะซื้อร้านไหนดี เพราะว่าทุกร้านอ่ะคนเยอะ แต่ว่านัทคิดว่าการกินของวันนี้จะเป็นการกินคาวสลับหวาน เพราะว่าเนี่ยร้านนี้ขายลูกชิ้นแล้วก็ขายลอดช่อง ร้านต่อไปก็ขายแบบขนมจีนแล้วก็มีขนมเศรษฐีอันนั้นเราจะกินคาวสลับหวาน โอเคปะเดี๋ยวเริ่มต้นกันที่ร้านนี้เลย น้ำจิ้มเขาดูอร่อยมากเลยดูดิอันนี้น้ำจิ้มแบบใส่อะไรบ้างครับ
มีมะขามแล้วก็มีสับปะรด
อืม สีดูแบบแซ่บ น้ำจิ้มเด็ดมากลูกชิ้นก็อร่อย มาไปกันต่อ เต้นไปกินไปเพราะตอนนี้เราอยู่ใกล้ลำโพง อืมรสชาติเข้มข้นแต่ว่าไม่ได้เข้มเกินไปนะครับหอมกะทิกำลังดีเราลองชิ้นปลากายบ้าง ลูกชิ้นเนื้อแน่นตอนนี้ผ่านหกสิบบาทกินได้อันนี้มีน้ำอะไรมั่งนะครับ
ตัวนี้เป็นน้ำมะพร้าวสดบ้านแพ้วครับ
ครับแล้วก็น้ำส้ม
น้ำส้มมีเนื้อส้มครับชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวครับ
งั้นเอาเอาเอาน้ำส้มแล้วกันอันนี้ชื่อร้านว่าครัวคุณเลิศนะครับขอบคุณนะครับ อืมน้ำส้มเข้มข้นมีเนื้อส้มมาซื้อได้นะครับรสชาติดีเลยอยู่ชั้นเดียวกับรถไฟฟ้าเลยชั้น เอ็ม ทางเข้ามาก็ถึงเลยนะครับเห็นไหมเราบอกแล้วว่าเราต้องกินข้าวสลับหวานดูร้านตรงข้ามหน้าเราเป็นขนมเศรษฐีก้าวหน้ากินแล้วจะมีความก้าวหน้าในชีวิต ร้านนี้ขายมานานยังครับผมเห็นทุกงานเลยเห็นมีทุกงานเลย
ก็ขนมครกของเราอะค่ะ ตรงนี้จะเป็นขนมครกข้าวไรซ์เบอร์รี่งอก
อ่า
จะขายมาประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะ แต่ตอนนี้คือเหมือนกับเป็นสินค้าต่อยอดอะค่ะทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ใส่มะพร้าวอ่อนค่ะเป็นแป้งจี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่มะพร้าวอ่อน
แสดงว่าผมต้องลองอันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ความอร่อยอยู่ที่อะไรครับ
ตัวแป้งอะค่ะทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ ซึ่งมันจะมีความหอมละมุนของข้าวไรซ์เบอร์รี่งอกอะค่ะมันจะเป็นเอกลักษณ์ของร้านเลย
อืม ชื่อร้านอีกทีนึงครับ
ขนมครกเศรษฐีก้าวหน้าค่ะ
อ่าอยู่ชั้น เอ็ม เข้ามาจากรถไฟฟ้าถึงเลย
ใช่ค่ะ
อืมหมูกรอบน่ากินมากทำกันสดๆหั่นกันสดๆเดี๋ยวเรามาต่อคิวกันเลย
อ่าอันนี้จะเป็นขาหมูกรอบจ้าขาขาหมู
ขาหมูคือเอาขาหมูมาทอดเลยเนาะรสชาติเป็นไงฮะ
ใช่เลยจ้ะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวขาหมูอย่างเดียวเนี่ยเราจะแช่แต่เกลือรสชาติก็จะหอมของเนื้อขาหมูซึ่งเป็นเกรดพรีเมียมนะคะแล้วก็ได้ความเค็มจากเกลือที่เกิดจากการแช่นะคะแล้วก็อ่าน้ำที่ตุ๋นก็จะเป็นน้ำพวกสมุนไพรมีพริกไทยมีอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็เกลือนะคะแล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มค่ะ
อ๋อ อืม ขายเก่งขายเก่ง
น้ำจิ้มจะเป็นสูตรของทางร้านเองจะไม่ใช่ซีฟู้ดซะอย่างเดียวนะคะจะเป็นกึ่งซีฟู้ดนะคะ
อืมอืมหอมมากหอมมาก
ที่สำที่สำคัญไม่ใช้น้ำส้มสายชู
หอมมาก
จะใช้มะนาวสด
โอ้มะนาวแท้เออ
ใช่มะนาวแท้คั้นเองเอา
เอาชุดหนึ่งเลย เอาอันนี้ให้ผมนะผมดมไปแล้วเดี๋ยวคนอื่นจะได้ไม่กิน โอ้โห
เห็นไหมฮะ
โอ้โห
ไฮไลท์จริงๆ ไม่ได้แค่เสียงชอนี่ครับ มีเจ้าเดียวในประเทศครับ by เชฟเดย์ไร้มันพรีเมียมร้อยเปอร์เซ็นต์
เรามีสองร้านคาวหวานก่อนหน้านี้เรากินอะไรเรากินคาวปะหรือกินหวานเรากินขนมจีนเนาะก็ต้องมากินหวานก่อนเพราะเราต้องคาวแล้วก็หวาน เขาบอกว่าขนมครกอะเป็นสิ่งที่เขาขายมาแล้วสิบปี นี่ ทีเด็ดก็คือแป้งเป็นไรซ์เบอร์รี่นะฮะไส้ฝอยทอง อืมเฮ้ยอร่อยแต่ลองมันม่วงมั่ง มันไม่ได้หวานเกินไปเนาะมันแบบหวานกำลังดีอ่ะแต่ชอบร้านเนี้ยที่เขาแบบหั่นโชว์อ่ะเมื่อกี้เราลองกินเลยไหม อืมกินยังไงล่ะทีนี้ เดี๋ยวเราลองชิมหนังหมูกันประเดิมความกรอบหน่อยนะครับทุกคน อืม มันดีมากรู้สึกได้ถึงความมันของหนังหมูแต่รสชาติดีนะมันแบบไม่ต้องจิ้มก็รสชาติแบบเค็มๆแล้วอ่ะแล้วก็มันก็หวานเข้าเนื้อด้วยอ่ะอ่ะเดี๋ยวลองจิ้มดู อืมฟินส่วนที่นัทกินอ่ะเป็นส่วนที่มันน้อยนะครับแต่เนื้อแน่นดีนะสำหรับคนที่ชอบกินขาหมู แต่ชอบหนังเขาสุดแล้วอ่ะหนังเขากัดไปแล้วฟินมากๆวันนี้กี่แคลแล้วอ่ะ ไปเราไปข้างล่างกันเราเหลือโซนสุดท้ายแล้ว ขนมจีบที่นี่เด็ดยังไงครับ
คือเราใช้กุ้งขาวสดๆเป็นตัวนะคะ signature ของร้านแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งคือเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะจะรสแซ่บจัดจ้านมากค่ะใช่ค่ะ
อ่า ก็คือกำลังทำอยู่ใช่ไหมครับไหนทำให้ดูหน่อยฮะ
ใช่ค่ะ อ่าอันนี้จะเป็นหมูนะคะ จะเป็นกุ้งตัวกับหมูคือลูกค้าจะได้ทานทั้งสองแบบจะได้ทาน
อ๋อ อ๋อใส่กุ้งไปก่อน
เป็นกุ้งเป็นชิ้นๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นหมูนะคะ
โอเค ชอบมากเลยเวลาได้อะไรเป็นชิ้นๆเพราะว่าปกติไปกินขนมจีบบางร้านก็ไม่รู้ว่าเขาแบบให้เนื้อเยอะแค่ไหน
เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ
อันนี้คือรับรองเลยต้องมีกุ้งอย่างน้อยหนึ่งตัว
เต็มปากเต็มคำใช่ค่ะ
อ่า อันนี้นี่ที่เขาบอกว่ากุ้งเป็นตัวตัว เรากินกุ้งมาแล้วเราให้อันนี้นาย อืมน้ำจิ้มเด็ดมาก อืมใครที่อยากจะรู้ว่าร้านอาหารมีร้านอะไรบ้างอ่ะให้โหลดแอปแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับไปไปร้านข้างล่างกันอิ่มแล้ว ร้านนี้คือเขาเอาหมูเป็นตัวตัวเลยเป็นกิมมิกมากแต่ว่าตอนนี้ส่วนคอมันหายไปแล้วอาหารที่นี่เนี่ยเยอะมากเลยเนาะเดี๋ยวเราจะตัดภาพแบบ insert เร็วๆให้ดูว่าอาหารชั้นนี้มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะดูอาหารเต็มๆนะครับว่ามีร้านอะไรบ้างก็สามารถดาวน์โหลดแอปหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่นัดพูดไว้เมื่อกี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวแปะไว้ให้นะครับผม คนผัดเขาดูกล้ามขึ้นแน่ๆเลยเหนื่อยไหมหนักเนาะดูท่าทางจะอร่อยเลี้ยงคิวยาวเราไปต่อก่อนเป็นร้านสุดท้ายวันนี้นะครับ แฮ่ ร้านสุดท้ายวันนี้เพราะว่าเรากินไม่ไหวแล้วนัทอะกะว่ามันมีถึงวันที่ สิบแปด ใช่ไหมนัทอะจะมากินอีก สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด มาเก็บให้ครบนะครับแบบของหวานเยอะมากยังไม่ได้กินเลยอันนี้จริงๆก็จะไม่ได้กินเพราะอิ่มแล้วแต่ว่าเห็นคิวยาวก็เลยอยากจะลองดูนะครับพิมพิลามีกรอบ not bad นะอร่อยเลยแหละ หอมมะขามอ่ะนะครับโอเค วันนี้เรากินไปประมาณ แปดเก้า ร้านนะครับก็เยอะอยู่แล้วก็อิ่มมากๆเลยนะครับแล้วก็รสชาติดีทุกร้านเลยนะฮะเพราะว่างานนี้เป็นงานที่ครัวคุณต๋อยเขารวบรวมร้านกว่า หกสิบ ร้านเด็ดๆดังๆทั้งนั้นมาไว้ที่นี่เลยนะครับเขาคัดสรรมาแล้วแล้วก็มีเมนูให้กินกว่า หกร้อย เมนูแล้วก็งานนี้นะฮะจะอยู่ที่ศูนย์การค้า Terminal ยี่สิบเอ็ด อโศกนะครับติดรถไฟฟ้าเลยนะฮะก็คือแค่ลงอโศกหรือว่าใต้ดินเนี่ยสถานีสุขุมวิทนะครับก็เข้ามาในห้างได้เลยมีทั้งหมด สาม ชั้นชั้น M ชั้น G แล้วก็ชั้น แอล จี นะครับตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึงสามทุ่มครึ่งเลยนะครับมากินกันได้ตั้งแต่วันนี้ สิบสาม ตุลาจนถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคมใครที่ไม่รู้ว่ามีร้านอะไรบ้างเนี่ยมันจะมีแอปพลิเคชันนะครับก็โหลดมาแล้วก็สแกน คิว อาร์ code ก็ได้เดี๋ยวเราแปะไว้ให้ตรงนี้นะครับผมอย่าลืมมากินกันนะครับไม่ต้องกลัวฝนตกไม่ต้องกลัวแดดร้อนนะฮะวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปก่อนแล้วเดี๋ยวซื้อของกลับบ้านไปฝากที่บ้านด้วยนะครับบ๊ายบาย